夢の中で見る夢幻の国。
โยโคโซ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับผม AkyuDreamcast เองนะครับผม วันนี้กับผมก็มาอยู่กับนี่เองฮะ ใครถึงบางอ้อเลยเปล่า Akinator เองนะครับผม Akinator ใช่ไหม ขอเลื่อนจอเนาะให้ขึ้นไปข้างบนหน่อย โอเค ประมาณนี้เนาะ แน่นอนครับว่าก็รู้จัก Akinator มาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ อันนี้ผมให้ท่านผู้ชมมาเดาซิว่าผม นึกถึงตัวละครตัวอะไรนะครับผม อันนี้ผมขอบอกครับว่าเป็นตัวละครใน Anime ฮะ Anime เน้นว่า Anime ฮะ ให้ท่านผู้ชมคิดไปเลยว่าผม จะพูดถึงใครนะครับผม ตัวละครตัวนี้เป็นเด็กผู้หญิงใช่หรือไม่ใช่ครับ เป็นคนไทยหรือเปล่าไม่ครับ มีตัวตนไหมไม่อะ ไปโรงเรียนเปล่าไม่อะ มาจาก Anime เปล่า Anime เหรอ ก็อาจจะนะ สู้ไหมไม่สู้เป็นสัตว์หรือเปล่าไม่ เป็นตัวละครที่ อยู่กับไดอารี่เปล่าไดอารี่เหรอไม่น่าจะใช่อะ เป็นนักร้องหรือเปล่าไม่อะ ผมสีดำไหมผมสีดำไหมเหรอ ไม่น่าใช่สีดำนะก็อาจจะใช่อ่ะจากวิดีโอเกมเปล่าใช่ครับ นึกถึงเรื่องเซ็กเปล่า ไม่ใช่ฮะ จาก Nintendo เปล่าไม่ อยู่ในญี่ปุ่นใช่ไหมใช่ ตายยังเดสมอเล่แล้วเป็นผีเปล่าไม่อะ มีหนวดปลอมไหมไม่ เชื่อมกับโรงพยาบาลเปล่าใช่ใช่ ฆ่าคนไหมไม่ครับ มีพลังพิเศษหรือเปล่าไม่ วอลเพย์วอลเลย์บอลเหรอไม่ใช่วอลเลย์เฮ้ย หัวเราะเยอะไหมโอ้เงียบสนิท อายุประมาณ 20-25 ใช่ไหมใช่ มีที่ปิดตาไหมไม่มีพลังพิเศษไหมไม่ เฮ้ยถูกด้วยอ่ะ <laughs> เฮ้ยเก่งอ่ะเก่ง เอ้ยแต่ผมเพิ่งรู้นะว่า ว่าตัวละครตัวเนี้ยมีชื่อว่าซากุระซากุระเซซึมิอ่ะนะ เอ้ย ท่านผู้ชมคนไหนรู้จักหรือเปล่า หรือผมรู้จักคนเดียว <laughs> ผมว่ารู้จักคนเดียวนะ ก็แน่นอนครับว่า เคยมีคนนึงมั้งเคยถามผมว่าพี่ตัวละครเด็กผู้หญิงที่ ที่พี่เล่นในเกมนาซิสึอ่ะเนี่ยชื่อเกมเนี้ยนาซิสึเดี๋ยวนะ ผมให้มันมีอ๋อ มี เมาส์ cancel อ่ะ คือแน่นอนว่าเคยมีคนถามผมว่า พี่ตัวละครเนี่ยตัวละครคนเนี้ย มันชื่อว่าอะไรนะก็ชื่อว่าซากุระเซซึมินะผมนะจากเกมนาซิสึนั่นเองนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าที่ผมบ่นไปว่ามันเป็น visual novel นะอะไรประมาณนี้อ่ะใช่ฮะถูก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะตัวที่หนึ่งไปเนาะที่หนึ่งไป โอเคคราวนี้ต่อไป ตัวละครใน Anime ของจริงนะเมื่อกี้เป็นเกมนะฮะ ใช่เด็กผู้หญิงไหม ไม่ใช่อ่ะโตแล้วมีตัวตนจริงเปล่าไม่ ใส่กางเกงไหมอ๋อใส่ พูดญี่ปุ่นไหมอ่ะพูดเป็น ผมสีดำไหมเอาไม่ใช่นะฮะ สู้ไหม อาจจะ ไปเรียนไหมโอ้จบแล้วพี่ มีพี่ชายน้องสาวน้องหรือว่าน้องสาวไหมฮะไม่น่ามีนะ ผมสีขาวไหมเอาไม่ จะดูเกมเปล่าไม่ ผมสีบลอนด์ไม่ เป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมอ่ะใช่ กับฟุตบอลหรือเปล่าไม่ เชื่อมโยงกับเวทมนต์ไหมไม่ใช่ใส่แว่นไหม อาจจะใส่อ่ะ สูบบุหรี่เปล่าไม่ แบบว่าหลุดไปในอวกาศไหม อวกาศเลยเหรอไม่น่าใช่อ่ะ นี่เป็นคนเลวเปล่าไม่ใช่ ผมสีน้ำตาลใช่ไหม ประมาณนั้นอ่ะ เป็นชาวญี่ปุ่นหรือเปล่า น่าจะใช่อ่ะ เป็นรักร่วมเพศหรือเปล่าไม่นะ มาจากซีรีส์หนังสือใช่ไหม ก็อาจจะนะเห็นในมังงะอยู่เป็นนักแสดงใช่ไหม ไม่ เป็นพวกตำรวจหรือนักสืบหรือเปล่าโอ้ไม่ครับ ใส่พวกหมวกหรือว่าอะไรหรือเปล่าไม่ใช่เลย หากินธรรมะ เจ้า <laughs> ไม่ใช่คนนี้ ต่อเหอะ คนเร็วความเร็วหรือเปล่าไม่ มีพลังวิเศษใช่ไหม ไม่อะมันจะกินธรรมะเปล่าไม่สู้กับ monster เปล่าไม่ใช่ character ตัวนี้ร้องเพลงภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่าเอาไม่ ผมชมพูเปล่าไม่ ส่วนหนึ่งของวงเปล่าไม่ หลงรักใครบางคนไหมก็อาจจะ อยู่กับคุณแม่ไหมไม่อะ ตลกเปล่าไม่ คุณแม่ตายไปยังเอ้ยอันนี้ไม่รู้อ่ะ มีผมยาวใช่ไหมใช่เป็นผู้หญิงใช่ไหมใช่ เป็น spy เปล่าไม่ <laughs> มีลูกไหมไม่เคยเป็นเหม็นเปล่าไม่ เป็นผู้หญิงใช่ไหมก็ใช่ไง มีต้องใช้ปืนเปล่าก็ไม่นะ ตายยัง ก็อาจจะนะ มาจากพิริพายเปล่าไม่ มีหมาสองตัวใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นยูทูบเบอร์เปล่าไม่นะ คู่กับทำความสะอาดเปล่าไม่ใช่นะ ตายไปแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมใช่ อยู่วีลแชร์เปล่าไม่ เฮ้ย เอ้ยตอบถูกอ่ะ <laughs> I think of Makise Kurisu นะฮะ จากเรื่อง Steins Gate ผมเคยดูนะไอเรื่องนี้แต่เดี๋ยวผมคงต้องเอาภาพมาแปะแบบ สัก3 วิแล้วก็โผล่ไปแล้วก็ออกไปอ่ะ <laughs> นะ เรื่อง Steins Gate อ่ะท่านผู้ชมรู้จักว่าอ๋อใช่แล้วจ้ะมาคิเสะคุริสึ ใช่ ถ้าพูดถึงมาคิเสะคุริสึนะ ท่านผู้ชมอาจจะนึกถึงชื่อนามแฝงว่าคริสติน่ามากกว่าใช่ไหม โอเคโอเคถูกถูกถูก ดีดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมปรบมือปรบมือปอแปะปอแปะปอแปะ ท่านผู้ชมคนนี้ท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้จักแน่นอน คนนี้ผมรู้จักฮะเป็นผู้ชายใช่ไหมใช่ ผมดำเปล่าผมดำเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ เป็นชาวญี่ปุ่นหรือเปล่าใช่ ไปโรงเรียนไหม ก็ไปอะนะ มีพี่ชายน้องสาวไหมไม่ไม่ไม่คนนี้ไม่ อยู่กับแม่เปล่าไม่อยู่กับแม่ ใส่หน้ากากไหมไม่ใช่ เล่นเกมการ์ดหรือเปล่าไม่ อยู่ล็อกกี้ซีรีส์เปล่าไม่ใช่ สู้ไหม ไม่สู้นะ หลงรักใครสักคนหรือเปล่าก็อาจจะนะ character คุณนี่คุณไปดูมาเปล่าอ๋อไม่น่าไม่ แต่รองเท้ามันก็ใส่อยู่แล้วปะวะ Final Night ไม่ใช่อะ กับหมาป่าไม่ใช่ใส่แว่นไหมไม่เลย ตัวละครของคุณน่ะเป็นเหมือนเป็นพวกนักร้องหรือเปล่าไม่ใช่นะ อยู่กับคุณพ่อหรือเปล่า ก็ใช่อ่ะ ขับรถด้วยใช่ไหมเฮ้ยมันรู้แล้วมันรู้แล้วใช่ใส่หมวกกันน็อกไหมไม่ <laughs> เชื่อหมวกกันรถเปล่าใช่ เฮ้ยตอบอีกแล้ว <laughs> I think of Takumi Fujiwara Initial D ถูกเว้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมปรบมือปรบมือเปาะแปะเปาะแปะ <laughs> เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้อ่ะ3 คนแล้วใช่ไหม ต่อไป อ่ะ คราวนี้ เอาตัวละครที่ใครหลายๆคนน่าจะถึงบางอ้อนะ ตัวนี้เป็นผู้หญิงใช่ไหมอ่ะใช่ครับ ลงไปโรงเรียนป่ะเอาไปอยู่แล้ว ผมสีดำผมสีดำเหรอผมสีดำผมสีดำไม่อะผมไม่ดำนะเกี่ยวกับ ต่อสู้หรือเปล่าไม่อะ มีพี่ชายน้องสาวไหม ไม่นะไม่ ผมสีบอลเปล่าไม่ใช่ ลงรักเปล่าไม่นะ เป็นนักร้องเปล่าใช่ ผมสั้นใช่ไหม ก็อาจจะนะ มาจากเพลงใช่เปล่าใช่ด้วยนะ ไอคาสึฮะเรื่องอะไรเนี่ยไม่ มีหลายร่างหรือเปล่าเฮ้ยมีร่างเดียวเดี๋ยว โอ้ยตอบผิด ต้องบอกว่าอาจจะเล่นเป็นโนใช่ไหมใช่ ฮันนอรู้ด้วยแฮะมากิชิคิโนะ Love Live to Idol Project มากิจังไอเซรูวันบอย นะฮะ